ขับรถยนต์ พลาดชนมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บ มีแค่ประกันชั้น สาม ช่วยอะไรเราได้บ้างมาฟังกันค่ะ หากเราพลาดไปชนรถคันอื่น แล้วพนักงานสอบสวนชี้แล้วว่าเราเป็นฝ่ายผิดจะต้องรับผิดตามกฎหมาย กรณีที่มีคนบาดเจ็บค่ะ ประกันชั้น สาม มีวงเงินที่จะไปช่วยเยียวยารักษาคู่กรณีได้สูงสุดถึงคนละ ห้าแสน บาท และถ้าหากว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตค่ะ ประกันชั้น สาม มีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาสูงถึง สามแสน บาท ซึ่งประกันจะอยู่กับเราจนคดีถึงที่สุด สำคัญนะคะ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมา หากมีทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหาย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์เล็กหรือบิ๊กไบค์หรือเป็นรถยนต์ที่อาจจะเป็นรถหรูมีวงเงินในหมวดของทรัพย์สินบุคคลภายนอก ซึ่งบริษัทประกันจะเข้ามาช่วยชดใช้แทนเราสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของคนที่นั่งมาในรถของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือผู้โดยสารนะคะ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคู่กรณี หรือไม่ว่ามีคู่กรณีแล้วเนี่ย เราจะเป็นฝ่ายถูกหรือเราจะเป็นฝ่ายผิดค่ะ มีค่ารักษาพยาบาลให้กับคนในรถของเราสูงสุดถึงคนละ หนึ่งแสน บาท และถ้าหากคนในรถของเราเสียชีวิต ประกันก็จ่ายให้ด้วยคนละ หนึ่งแสน บาท ประกันชั้น สาม นะคะ แม้ว่าจะไม่ซ่อมรถเรา แต่เมื่อเกิดเหตุในกรณีที่เราถูกชี้ว่าเป็นฝ่ายผิด ประกันจะเข้ามาช่วยค้ำจุนเราในการที่จะไปจ่ายเยียวยาและชดใช้ให้กับคู่กรณี ประกันชั้น สาม ราคาประหยัด เก๋งกระบะสี่ประตูและ เอส ยู วี เพียงปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กระบะปีละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เกิดเหตุขึ้นมาเยียวยาได้หลักล้าน สนใจติดต่อครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล